สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเกม FIFA Online 3 นะครับ และผมเนี่ย คลิปนี้เป็นคลิปแรก และผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดี ผมก็เลย ทำเกมดีกว่า คลิปเกมนี้ ซึ่งอาจจะไม่มีแค่ FIFA อย่างเดียว อาจจะมีเกมอื่นๆด้วย แล้ววันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลิปแรกผมก็จะมาตีบวกเล่นครับเดียโก้คอสตานะผม ซึ่งถ้าเกิดผมตีบวกมันติดนะ ถ้าตีบวกมันติด ผมว่าจะตีขึ้น6ดูบวก6เลยฮะ185 ล้าน ผมน่าสนใจมากฮะถ้าตีติดนะฮะอาจจะมีต่อครับผม แล้วก็ การพี่ๆน้องๆเนี่ยอาจจะได้ยินเสียง ช็อตจากไมค์ผมนะฮะ ซึ่งต้องขอโทษในที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าไมค์ตอนนี้มันไม่ค่อยดีฮะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมทีนะครับผม เพราะว่า คลิปนี้เป็นคลิปแรก ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันฮะ คลิปเป็นการลงคลิปครั้งแรกตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมทีนะครับผม งั้นมาดูเดียโก้คอสตาดีกว่าฮะ คอสตานี่ไม่โหดอยู่แล้วนะ ยังไงมันก็ไม่มีใครใช้หรอก แต่ว่า ผมตีติดเล่นนะครับผม ซึ่งผม จะใช้แต้มในการกดตีบวก เอ๊ะ หรือไม่ใช้ดิ ไม่ใช้ดิ ท้าทายอำนาจมืดดีอ่ะ เอาละผม ซึ่งสูตรผมเนี่ย ชนแค่ทีเดียวแล้วกดนะฮะ แต่ด้วย ลืมเปลี่ยน งั้นเรามาเปลี่ยนกันดีกว่า เปลี่ยน โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่ผมจะมาตีเดโก้คอสตานะผม ผมตีโคนี่โคสแตกครับผม ราคาก็ไม่ต่างกันนะฮะ แต่ด้วย ตัวนั้นตีติดไงประเด็น แล้วผมตีขึ้น6แตก ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ จะตามไปด้วยไหม มาดูกันเลยครับ สู่ผมขึ้นหนึ่งที เรียบร้อย กด ติด ติดสิ เลยขึ้น6ต่อ มี6นะครับผม โอ้ย นี่ไม่ใช่แต้มนะเนี่ย โอ้โห 4+2 ก็ไม่ใช่ว่าจะติดกันง่ายๆเสมอไปนะครับ แหมอารมณ์ดี ตีบวกติดนะฮะ ฟีฟ่าเนี่ยแบบเงินเฟ้อนะผม คนที่เพิ่งมาเล่นตอนนี้ก็แบบ คงจะร่ำรวยเงินทอง แบบ ภายในพริบตานะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟนี่ เงินเหลือมากอะ เหลือจนแบบโอ้โห คนแบบสายฟรีอย่างเงี้ยไม่ได้เติม แม่งมีเงิน100 ล้าน200 ล้าน อ๋อรู้สึก อิจฉากันนะครับผมแต่รอบนี้ผมจะใช้แต้มนะครับเพราะว่าการขึ้นบวก6นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ก็ต้อง สุดเดิมนะผม1ทีฮะ บวก6 1ที ด้วยการเป็น GK สูตรนี้นี่ ล่ำลือใช้ได้อยู่ แต่ว่าเกาหลีเขาใช้บ่อยนะ มาเริ่มกันเลยครับ 1เรียบร้อยครับ เฮ้ยคอต้าปิด ปิดโอ้โหแสงม่วง เอ้ยรู้สึกดีนะครับผมเดียโกคอสตาติดบวก6ไปนะครับราคา150 ล้าน โดยเฉลี่ยนะฮะ แต่ก็ไม่โหดมากแล้วฮะ แต่ก็ อยากให้มันมีบวก7ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยต้องขออภัยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าตัวนี้อาจจะมีบวก7นะครับ ขอบคุณครับ